ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วกดแชร์ให้อาจารย์และน้องๆทีมงานเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันไว้เผื่อเวลาอาจารย์มีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้ง
ธูปมหาเสน่ห์มหามงคลและมหาเศรษฐีของอาจารย์จักษุทิพย์ ได้ผ่านการทำพิธีมาเรียบร้อยแล้ว ใช้จุด เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและควรเก็บธูปไว้ที่สูง
สวัสดีคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนธันวาคมนะคะ อาจารย์จะเลือกไพ่ให้สามใบนะ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ วันศุกร์กับวันเสาร์นี้ได้เศียรพระราหูเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นเศียรพระศิวะนะคะ อ่า เป็นเศียรพระศิวะ อันนี้เศียรที่จะประจำตัวอยู่กับคุณเลยนะคะ นะ คือเศียรพระราหู แล้วก็อันนี้เศียรพระอิศวร นึก สังเกตดูนะคะ สองเศียรนี้คนคนเดียวกัน นะ ขนาบข้างเลย นะคะ นะ ไทยกับฮินดู อืม ขนาบข้างเลยนะ เพราะฉะนั้นในเดือนธันวาคมนี้อาจารย์อยากจะบอกคนวันเสาร์ว่า ทุกๆอย่างในชีวิตเนี่ยนะ เบาได้เบานะคะ เบาได้เบานะ ในไม่ว่าจะเรื่องอารมณ์นะ เรื่องอารมณ์ เรื่อง activity เยอะอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนฝูงเยอะ งดก่อนนะคะ หรือว่า ติดอะไรบางอย่าง คือติดงอมแงม ติดหนึก ติดหนับอย่างเงี้ย อย่างเช่นติดเกม ติดพนันออนไลน์ ติดผู้หญิง ติดเพื่อน ติดเหล้า บอกได้เลยว่าเบาได้เบานะคะ ในเรื่องพวกนี้นะ เพราะว่าคนวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะเกิดการทะเลาะวิวาทในหมู่ญาติพี่น้อง ในหมู่เพื่อนฝูงนะ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องแวดวงสังคมของตัวเองอะทั้งหมดที่เรามี connection อยู่อะนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อย่างสมมติเราเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมเล่นเกมออนไลน์แข่งกันหลายคนอ่ะพูดกันไปพูดกันมาเนี่ย หงำหัวกันแล้วนะคะ แบบ พูดไม่ถูกไม่ถูกคอกันแล้วอย่างเงี้ยก็จะเกิดปัญหาด่ากันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะมีมาแน่ๆแหละ เพราะฉะนั้นให้คุณงดงดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆควบคุมอารมณ์นะคะ คนวันเสาร์ก็ศุกร์เหมือนกันเลยนะ ให้มีภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ในใจนะคะ ให้ทำแบบนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แม้กระทั่งหลับเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือลงคุณหลับด้วยนะ นะ ให้เอามือประสานกันตรงหน้าอกนะคะ นะ มือประสานกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ท่องไปเลย พุทโธ พุทโธ พุทโธนะคะ แล้วก็หลับไปเลย แล้วก็จำให้ได้ว่าหลับไปตรงคำว่าพุทหรือโธ เช้ามาถ้าจำได้รีบไปกรวดน้ำเลยนะคะ นะ แสดงว่าเราอ่ะนอนในในกรรมฐานนั้นน่ะ เข้าฌานนั้นแหละทั้งคืน ได้บุญมหาศาลแล้วรีบแผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรนะ คนวันเสาร์ดวงแข็งไม่เป็นอะไรง่ายๆ แต่ว่า ในช่วงจังหวะเดือนนี้วิบากอาจจะมานิดนึง ส่วนในเรื่องเงิน เรื่องชีวิตความเป็นอยู่นะคะ เรื่องการทำมาหากิน ก็ให้ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาท ในหมู่ที่ทำงานทะเลาะวิวาทเจ้านายลูกน้องแต่ถามว่าในเรื่องการเงินเนี่ยยังดีอยู่นะคะยังไปได้ยังมีหมุนยังแบบยังอยู่ได้อะนะคะยังโอเคแต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องปากอะให้ระวังนิดนึงนะคะถ้าแบบว่าที่บอกไม่รู้จะใช้คำไหนแล้วเบาได้เบาแค่นั้นเองนะคะทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะคำพูดกิริยาทุกอย่างเลยจะต้องเบาหมดเลยนะคะในเดือนธันวาคมนี้ เบาๆแค่เดือนเดียวนะคะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเดือนอื่นนี่ใส่เกียร์เดินหน้าเต็มร้อยมันไม่ใช่นะคะมันก็ต้องเอาพอดีพอดีนะให้พอดีพอดีนะคะนะเพราะว่าคนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่ไหวพริบดีปัญญาดีนะคะคล้ายๆกับคนวันจันทร์เลยนะแล้วมีความโชคดีในตัวอยู่แล้วดวงก็แข็งด้วยเพราะฉะนั้นนะ ในเดือนนี้ติดแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวอันอื่นเนี่ยมันฉลุยมันไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะไม่ต้องกลัวนะเงินก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะสังเกตนะอาจารย์ไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินมากไม่ได้เน้นถึงเรื่องงานมากนะเพราะว่ามันมีเข้ามามีอินคัมเข้ามาอยู่แล้วนะให้ระวังแค่เรื่องทะเลาะวิวาทกับ หมู่ญาติมิตรสนิทเพื่อนกันเนี่ยแหละอะไรเนี่ยประมาณนี้เท่านั้นเองที่ห่วงคนวันเสาร์นอกนั้นยังไปได้ดีอยู่นะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากเตือนนะคนวันเสาร์ระวังเรื่องคดีความนะคดีความเนี่ยทะเลาะวิวาทมีคดีความขึ้นโรงพักขึ้นโรงขึ้นศาลกันอีกเพราะความใจร้อนความลุ่มหลงมัวเมาของเราที่เกิดขึ้นภายในเดือนเนี้ยนะแล้วมันจะ ส่งท้ายปีอยู่แล้วนะคะให้ระวังนะคนวันศุกร์กับคนวันเสาร์ให้ระวังให้ดีมันจะส่งท้ายปีแล้วนะคะนะเดือนอ้ายแล้วนะให้ให้ระวังนะ บางทีมันจะมีเหตุอะบางทีเราใจร้อนขับรถขับลาแค่นั้นแหละก็มีทะเลาะกันวิวาทกันได้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะนะก็ให้คนวันศุกร์กับวันเสาร์อะระวังเรื่องแบบอารมณ์เรื่องความใจร้อนไว้นิดนึงก็แล้วกันนะคะนะก็อย่างอื่นก็ขออวยพรให้คนที่เกิดวันเสาร์นะเอ่อทำอะไรให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วก็ขอให้อุปสรรคที่มีมาเกี่ยวกับเรื่องด้านอารมณ์เนี่ยขอให้หมดไปเลยนะคะขอให้แบบ เป็นคนที่ใจเย็นขึ้นเป็นคนที่ มีศีลประจำใจนะคะแล้วทุกอย่างก็ จะดีขึ้นเองนะคะขอให้ศีลนั้นอยู่กับตัวของคนที่เกิดวันเสาร์นะ แล้วให้คุณภาวนาเรื่อยๆนะคะสิ่งที่อาจารย์พูดไปมันจะไม่เกิดกับคุณเลยนะคะนะแล้วขอให้คนเกิดวันเสาร์มีความโชคดีเข้ามาตลอดนะขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ